ทั้งน้อยใหญ่เก่าใหม่กราบอาราธนาครับผม
สาธุ เราก็ต้องถวายความเคารพได้ด้วยความยินดีและเจตนาอันแน่วแน่ ในพระมหาเถระคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ แล้วก็เถระมัชฌิมนวกะทุกรูปบรรษาสมิก ถือว่าความสำคัญมันมีทุกประเด็นแล้วขอ แสดงความยินดีโมทนากับญาติโยมที่มีเจตนาและความปรารถนาอันแน่วแน่ ไม่มีใครหลอกมาไม่มีบังคับมาไม่ได้หลงมาเนาะตั้งใจมา <laughs> นี่แหละ เขาเรียกว่าแข็งแกร่ง แต่ไม่ใช่แข็งกระด้าง อ่อนน้อมแต่ไม่ใช่อ่อนแอ ยอมรับแต่ไม่ใช่ยอมแพ้ มันเป็นคุณสมบัติของโยคาวจร ที่จะก้าวไปไม่ยั้ง ก็เลยเขียนหลัง เหรียญน่ะ อุณโลมเศรษฐีกับรวยไม่ยั้งลงพศไว้ ในทองทิพย์ ที่ให้ไป ใครๆก็ต้องการรวย เพราะความสำคัญของทรัพย์สินมันมีอยู่เต็มอัตราในชีวิต สิ่งที่ลืมไม่ได้ย้ำแล้วก็ย้ำอีกมีดขวานดาบหอกยิ่งรับยิ่งคม ย้ำมากเท่าไหร่ท่องมากเท่าไหร่ยิ่งขลัง <laughs> ว่าชีวิตก็สำคัญทรัพย์สินก็สำคัญ ก้าวไป มรรคทางแต่ละคน เป็นอิสรภาพของชีวิต ความสำคัญที่ตรงประเด็นคืออิสรภาพ ของชีวิตจิตใจชีวิตก็มีทั้งสสาร มีทั้งวิญญาณมีทั้งดวงจิตความคิด อย่าได้ไปเป็นทาสรับใช้ ในสิ่งที่ ไม่พึงพอใจ บีบรัดทำให้สมอง ปราศจากความสุขโดยประการทั้งปวงก็มีหรือ มีผลทางทุกข์มากกว่าชีวิตนั่นแสดงว่าเราเดินทางถูกหรือยังเตือนตัวเอง ทางเดินที่แท้จริง ของชีวิตเราสรรพสัตว์ที่เกิดมาแล้วนี่ไม่ใช่เกิดมาเพื่ออะไรเพื่อกิน กินเพื่ออะไรเพื่ออยู่อยู่เพื่ออะไรอยู่ก็เพื่อหากินวันแล้ววันเราเดินแล้วเป็นเรามีแล้วไปเราชาแล้วชาเราประโยชน์ไม่อยู่ที่ใดก็ทรงไว้ ซึ่งสสารและวิญญาณเพื่อเป็นสื่อให้ดวงจิตเป็นภาชนะรองรับความคิด นะที่เลือกที่เป็นหนี้อยู่ตลอดชาติ กินทุกวัน ดังนั้นต้องเลือกเฟ้น อากาลิโก ไม่เลือกกลางวันกลางคืน ไม่เลือกฤดูกาลจะหนาวหรือร้อนหรือเย็น ไม่เลือกวัยไม่เลือกเพศ บุญหรือบาปไม่เลือกวัยเลือกเพศแต่อาชีพ หมายถึงทรัพย์สินนั้นเลือก ได้ จำกัด อาชีพหมายถึงหน้าที่การงาน พวกโจรก็คือโจรเจ้าหน้าที่คือเจ้าหน้าที่ มันไปวัดดีวัดชั่ววัดอะไรกันตรง โลกธาตุ นี่ได้ บัญญัติตรง หลายประเด็น มันจริงๆคนเหมือนกันคนนี้บัญญัติว่าคน ไม่ดีคนนี้บัญญัติว่าคนดีอะไรที่จริงก็คุณภาพคุณค่าของชีวิตมีทางเลือกไปในทางดีและไม่ดีทั้งบุญทั้งบาป ทาง เขาเรียกว่าผู้ร้ายและผู้ดีแหละแต่เจ้าหน้าที่อันนี้มันเป็นทางเลือก แต่มันก็มาจากความคิดอยู่ ใจเป็นใหญ่เป็น หัวหน้า เพราะอาศัย นี่แหละ อานุภาพของอะไรมันมีอยู่ หยาบกลางละเอียดมันมีเต็มอัตราในโลกใบนี้เป็นครูของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย เรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องธาตุสี่นี่แหละ ดินน้ำไฟลมเนี่ย มันมีหยาบกลางละเอียดละเอียดแล้วละเอียดอีกละเอียดแล้วละเอียดอีกหยาบแล้วก็ยังหยาบอีก ฮะ โอ้ไม่น่าล่ะ ถ้าเห็นความสำคัญของโลกใบนี้ก็ต้องย้อนไปในพุทธกาลพุทธประวัติพระอรหันต์ทั้งหลายบรรลุขึ้นจนยุคพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็โลกใบนี้แหละเป็นหลัก เพราะอะไรเนี่ยตรงคำถาม ในเมื่อเรามีวาสนาบารมีสูงส่งเลือกเฟ้นได้ มาสร้างสสารสร้างวิญญาณเพื่อให้ดวงจิตน้อมเข้าไปใน ทางที่พอจะหาทางเลือกได้ทั้งหกทาง อย่างพรหมโลกเลือกได้ทางเดียวกำลังฌานความสุขเทวโลกก็มวลคุณธรรมบุญคุณธรรม ศีลทานเท่านั้นเสวยสุขได้ที่พระสมบัติ มนุษย์ดีมีทั้งสุขทั้งทุกข์ปนกันอยู่ แม้แต่นรกก็อยู่ด้วยกันได้ สวรรค์ก็อยู่ด้วยกันกับคนได้ ผมก็อยู่ด้วยกันกับคนได้แม้แต่พระอริยเจ้าพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ก็อยู่ด้วยกับคนนี้ได้ เขาบอกคนคือรวมมนุษย์เดี๋ยวบัญญัติก็หลากหลาย จากบัญญัติได้ตั้งชื่อ สุขุมลุ่มลึกคัมภีรภาพอยู่ที่ตั้งชื่อนี่แหละ ทำไมอ่ะ บรรพบุรุษแต่ละเผ่าละพันธุ์อ่ะ ตั้งชื่อตั้งแต่มดถึงช้างตั้งแต่หญ้าถึงต้นไม้ ตั้งแต่ธาตุสี่ไปจนถึงวิญญาณตั้งชื่อได้หมด อัจฉริยะคัมภีร์และภาพสุขุมลุ่มลึกโลกใบนี้มีมากหลากหลายกว่าที่อื่น มันมีทั้งหยาบทั้งละเอียดมิติซ้อนมิติมีทั้งคลื่น FM AM คลื่นดิ โอกี้โทกี้ทั้งคลื่นทีวีทั้งคลื่นทีละโฟนปนด้วยเช่นนี้ ไอ้เรื่อง ละเอียดกับแร่ธาตุก้อนหินนี่หยาบๆนี่ สามารถเอาทำให้มองไม่เห็นไปทำลายชีวิตสัตว์ได้ หัวเชื้อโปรโตเนียม กับยูเรเนียมเข้มข้นก็ปล่อยมา มันจิตวิทยาและเทคนิค ธุรกิจเป็นหลัก ว่าเอาชีวิตเป็นธาตุรับใช้ทรัพย์สินเลยคุณค่าของชีวิตลดลง และธาตุทรัพย์สินเงินทองเข้าของมีคุณค่ามากมายจนทำลายล้างชีวิตกันทะเลาะเบาะแว้งกัน ต้องมองให้มันเห็น เลือกให้มันถูกทาง มรรคยานอยากรู้หนทาง สุขทุกข์อยู่ที่ไหนเพราะเหตุอะไรพระพุทธเจ้าตรัสแล้วตรัสอีก ย้ำแล้วย้ำอีกตอนสนทนากับสาวกพกคำย้ำสนธยา อย่าได้ประมาทของเล็กๆน้อยๆบ่อยๆมันก็จะมากเอง แม้แต่นิสัย สร้างสรรค์มาตั้งหลายภพหลายชาติ ไม่รู้กี่ชนิดกี่อย่างนิสัยก็วาสนาตัวเดียว มันเกิดขึ้นด้วยเป็นบารมีที่จะต้องสั่งสม ก็ว่านิสัยก็วาสนาเดียวเป็นวาสนาของฉัน อะไรวาสนานิสัยอะ นิสัยเกิดจากไงเพราะโลกมนุษย์คนมันมีครบจากกุศลตคานะสิวหากายะ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสอะไรบ่อยๆจิตใจจะโน้มน้าวไปสิ่งนั้นนั่นแหละคือยิ่งเสพยิ่งติดความทรงจำแม่นยำจึงได้วันนี้จึงได้ไม่มีเงินมีทองถวายมากแต่เอาของกันลืมไว้ รู้จักกันลืมไหม ที่ระลึกอ่ะ แล้วก็ย้อนไปกันความกลัว กลัวผีกลัวโน่นผีนี่กลัวผียังไม่ได้หลอกก็หลอกตัวเองว่าจะมีผีหลอกผีเข้าผีสิงสารพัด กลัวเลย ลงทุน ว่า เดินไปถ่ายรูปเหรอเขานึกว่าปวดขี้ แม่ลงทุนถ่ายเองเดินธุดงค์มาไกลเพื่อกลับเลย อ๋อ นี่ข้อคิดเล็กน้อยๆแต่อย่าลืมนะ ของเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ มีไฟหัวไม่ขีดนิดเดียว สปาร์กออกมา สร้างแสงสว่าง แล้วก็แบ่งไปก็ไม่แหว่ง แบ่งไปทั้ง ครึ่งประเทศก็ได้เนาะ หรือเกินวะ มันละเอียดมี power มีกำลังสูงไม้แข็งขนาดไหนมันยังซัดวอดวาย spark นิดเดียว ในทุกประเด็นจะดีได้ชั่วจะได้ได้เสียจะถูกหรือผิด ถ้าน้อยเดียวสะกิดแล้วมันเป็นจุดชนวนเนาะ บางทีคนคนเดียว spark ขึ้นมา ทำลายคนครึ่งประเทศก็มี นะทำลายล้างกันครึ่งโลกก็มี เห็นไหมคนไม่กี่คนนะบังคับให้ชีวิต ไปแย่งทรัพย์สินเงินทองเข้าของกันแย่งแร่ธาตุแย่งบุกเกลือบ่อก๊าซบ่อน้ำมันกันจน เริ่มตาย เจ็บปวดเวทนา ล้มตายพัดภาคหิวโหยความกลัวหวาดผวา อาฆาตพยาบาทจองกรรมจองเวร ฮะ แค้นด้วยล้างแค้นด้วยอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ นี่เขาเรียกว่าใช้ธรรมะไม่ตรงประเด็น แต่ตรงประเด็นก็เห็นว่าเอ้ยธรรมชาตินั้นอาหาร ก็มาเพื่อกินเรื่อง สสารไม่ใช่เหรออ๋อ เพื่ออยู่ไปเพื่ออะไรเพื่อหากินมาแล้วมาเล่าแล้วไปถ้าใครจะลอบบอกแวงอะไรเพราะทรัพย์สินเงินทอง กลัวโน่นกลัวนี่เขามาทิ่มแทงสะสมอารมณ์เมื่อไหร่อ่ะเตือนตัวเองนะเฮ้ย ทรัพย์สินเรานี่เงินทองก็ของเพื่ออำนวยความสะดวกให้ชีวิตอยู่เป็นสุข ให้ก่อร่างสร้างตัวในเซลล์ร่างกายให้ยืดเยื้อยาวนานไปไกลเพื่อเป็นภาชนะรองรับจิตใจที่จะมองมุมของโลกและโลกผมโลกเสือโลกก็ดีโลกทิพย์โลกหลาบก็ดี ทางเดินของชีวิตต้องเลือกให้ตรงนะอากาลิโกไม่ได้การเวลาแต่อย่าลืมนะ อนิจจังมันทับถมทิ่มแทงย่ำยีเราอยู่ อนัตตามันมาครอบเราอยู่ หมายถึงอะไรทุกเรื่องเปลี่ยนไป ตั้งขึ้น แปรปรวน ดับไป มันเป็นอนิจจังแล้วก็จบไปแล้วเอาคืนไม่ได้สักเรื่องไม่เล่าแม้แต่วัยที่ผ่านมาไม่อยากให้แก่มันก็แก่แล้ว <laughs> เนาะ ข้างหน้าอย่าไปวิมานเมฆเอาพอตรงประเด็นกับที่พอ บริหารได้ คล้ายๆว่า ที่จะ ลดความโลภให้มันมากแต่ทำไม่หยุด เขาโลภสร้างวิมานได้ดังใจก็ดีใจไม่ได้ดังใจก็เสียใจ มันได้กับเสียมันอยู่ด้วยกันทั้งเสียใจทั้งดีใจเรื่องอะไรจะไปยุ่งกับมัน ได้ก็คือได้เสียคือเสียสักว่า เสียงที่ด่าว่าต่อว่าเสียงที่พลวงกับประมาทอะไรก็เหมือนกันแหละ แค่เสียงเลย จะเอามาทะเลาะเบาะแว้งทำลายล้างกันเหรอ ประมาทจวงจับโจมตีซึ่งกันและกันเหรอ เดี๋ยวเขาว่าเห่าหอนเหมือนหมาเนี่ย <laughs> กัดกันเหมือนหมา หมาหมูอะ เนาะ ใช่ไหม เป็นคณะของใครของมันเอาพูดเล่นอาจเป็นจริงได้อย่าลืมนะโลกหมุนอยู่ตลอดเวลา มันเกิดขึ้นแล้ว มีทั้งลาวาทั้งแสงแดด มีทั้งน้ำทั้งลมทั้งดินทั้งไฟมันครบอยู่นี่ มันจะย่ำยีเราเมื่อไหร่มันจะให้คุณเราเมื่อไรให้โทษเราเมื่อไร คาดไม่ถึงหรอกสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นเสมอใช่ไหม มันไม่หลายเรื่องแต่เราจะมาเอาละพรละพร ฮะ รับพรก่อนไม่ดีเหรอ เพื่อผู้ที่อยากขี้อยากเที่ยว เอา อะไรนี่
คณะพระธุดงค์ถวายปัจจัย1 ล้านไหมครับ
ธุดงค์เราไปหาเงินที่ไหนได้เดินตรงป่าเลยลม
โอ้ย รับมาให้หลวงพ่อเขารับมาให้
อ๋อเดินมาเห็นกิริยาอาการศรัทธาเลื่อมใสก็ให้เงินมากลัวหิวเขาก็กลัวเหมือนกันแหละกลัวพระหิว
เอาแต่นู้น
ถวายนี่เอาก่อนไอ้เรื่องอื่นไว้
เอา เชิญจะถวายเงินเชิญ
หยุดก่อนรอก่อนช้าๆไว้ก่อนเอาเงินไว้ก่อน
เอาเงินไปก่อนจะเรื่องเงินไม่รีบหรอก รอได้ เอาเข้ามา
คุณค่าของชีวิตจะอยู่พื้นดิน
เดินมาเลยเดินมา
เขตไหน
เดินมา
มุมไหนของโลก อาทิตย์น้อยมาก ก็ เสมอเหมือนกัน แปลว่า แม่
ผ่านมาเอายกผ่านมาสิยกผ่านตรงนี้ ยกมายกมายกผ่านมา
ระวังพายเลย
อย่างนี้โอเคนี่แหละวางพาน
ใช้รอยยิ้มมากๆนะโอ้ยจะก็ถึง
นั่นแหละ สาธุก็ยกนี่แหละปัจจัย 10,000 บาทนะ
เขียนเป็นตัวภาษาอะไรลูก
ภาษาลาว เจ็ด เป็นเงินลาวเท่าไหร่กี่ล้าน
เอาใส่รอยยิ้มด้วย 70,000 บาท
โอ้ 70,000 กว่าไหมโอ้โห
เงินทำไปตีเป็นเงินกีบ
70,000 กีบแล้ว
ไปใส่ 70,000 ใช่ไหม ถ้าเป็นเงินดอลลาร์เงินกีบทำไมมาคนเดียวนี่เลยก่อนมาสองคน ฮะ
คณะ มาอยู่หลวงพ่อ มาโดยคณะอยู่อันนี้เป็นตัวแทน
ก็ไปเจอที่ไหนถวายเงินที่นั่นไปต่างประเทศก็เจอ แต่ว่าเจอสองคนนี่ทำไมไปเจอคนเดียว ถึงได้ถาม ไม่ใช่ระแวงหรอก ถามถ้าถามถึงก็แสดงว่ายังคิดถึงกันอยู่ <laughs> ไอ้ประเทศอะไรนั่นน่ะ ไอ้ที่ไปด้วยกันนะ คนมาเลด็อกเตอร์ล่ะ มาเล เนี่ยกัวลาลัมเปอร์นี่ใช่ไหม ที่เค้กนี่ เขาอยู่กัวลาลัมเปอร์กับมาเลเซียไม่ใช่วันเดียวกันเหรอ หมายถึงมาจากเมืองกรุงกัวลาลัมเปอร์ <laughs> ไปประเทศไหนเหมือนไปที่ประเทศเขา แฟนคลับเยอะ <laughs> ด้านหลังก็ นี่ผู้ติดตามก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยเว้ย ไปไหนผู้เชื่อม เอา หมดเวลากันสาธุพร้อมกันไหมได้วะ700 ล้านก็ดีเนาะ ด้วยความยินดี แล้วเขาจะนั่งก่อนอดน้ำรับพร คุยมากเดี๋ยวลำบากทรงจำเอาแค่กันลืมก็พอ เอารับพร ด้วย คุณงามความดีที่มีเจตนาอันเต็มมองแล้ว ทุกรูปทุกนามทุกองค์พระองค์ คุณเจ้าก็ดี ผม มาในฐานะที่เป็น สื่อ ที่เป็นภาชนะเป็นตัวแทน ลงมติกันแล้วใช่ไหม ผมเป็นได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่ เป็นเทศบาลล้างส้วมจนถึงนั่งธรรมาสน์ ลงมติในมหาสงฆ์วิชติวรรค